อ่ะสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะฮะพบกับผมแซมวิ่งครับวันนี้ อู้แกะออกแบบนี้เลยหัวหน้าจอยเช็คช่วงล่างยังนี่
ฮะ
เช็คช่วงล่างยัง
ล้างนี่แหละจะล้างไปเช็คถอดออกหมดเลยนะ
อ๋อ ถอดหมดเลยใช่ไหม
ใช่ สองคันนี้หมดประมาณเจ็ดแปดหมื่น
เจ็ดแปด สองคันนี้นะ
ใช่
อ้าวแล้วใครขับอีกคันหนึ่ง
นั่นไงเจ้าของรถ
อ๋อพี่ต้าขับอีกคันนี้นี่ โอ้
ได้เอาเช็ค
นี่ครับจะล้างไปเช็คนะ
ได้เวลาหกล้อก็ตกงานแล้ว
นี่ครับต้องเช็คช่วงล่างหมดเลย ต้องเช็คให้หมดเลยนะพี่น้อง
ถอดอะไรนี่ นี่ถอดอะไรมาดิ
โอ้ หัวหน้าจร๊ย ยังหิมะ โอ้
โอ้แซมเกี่ยวข้าวบ่
เกี่ยวข้าวดู แกงกระตุงแกงกระตุง ว้าย ว้ายตะตุง นี่ครับ
บรรยากาศดีมากครับเราจะแช่น้ำไว้ครับ
แช่น้ำไหมบ่เอาไปแล้วไปแล้ว โอ้ ว้าวว้าว เอานี่มาล้างแล้ว โอ้ โอ้โห ทำไรเนี่ยเออ อือว่าเร็วมากเลยเร็วมากเลย โอ้ โอ้ ยอดเลยพี่นายจอย <laughs> โอ้ย โอ้ โอ้ เร็วมากเลยนะพี่น้องโอ้ โอ้ ดิบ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 โอ้รุนแรงรุนแรงว้า โอ้เจ้านี่รุนแรงจริงๆโอ้เร็วยังเลยวะ โอ้เร็วนะพี่เน่เนาะ ว้าอันตราย
อันตรายมากนะมันเร็ว
โอ้ นี่ครับดิฟครับดิฟ
สายยาง
รถเกี่ยวมาดิฟเลยนะ
ยาวเลย
เอาดูน้ำก่อน
เราเราไปดูคันเร่งไฟฟ้าครับ
<laughs> อันนี้ทำอะไรอีก อ้าวอันนี้คันเร่งบ่ อ๋อคันเร่งไฟฟ้า โอ้นี่คันเร่งนะ โอ้สุดยอดสุดยอดนี่ครับ โอ้ย่างไว้เลยครับพี่น้อง นี่ก็ล้างต่อไป
พอก่อนพอก่อน
สายพานขาด
เดี๋ยวมันสะบัด
แย่แล้วครับ สายพานขาดนะ สายพานขาดสายพานขาด มีน้ำบ่ เหลือเส้นเดียวนะ ตอนนี้เหลือเส้นเดียว ขาดไปเส้นหนึ่งครับ เอาหัวมุดลงไปแล้วครับดูน้ำนะ น้ำก็ขึ้นอยู่นะพี่น้อง ครึ่งถังแล้ว เหลือเส้นเดียวนะ
ได้ล้างแล้วอ่ะ
ฮะ โอ้เดี๋ยวพาไปดูเดอะเฮิร์บล้าง ล้างทุก
รถไอ้นั่นแรงไหม
อะไรนะ
เมื่อวานรถไอ้นั่นแรงไหม
รถใคร
รถไอ้เบ้งอ่ะ ไอ้รถรถคนอ้อยอ่ะ
แรงเลยเนาะ อ๋อเพื่อนพี่นี่ นี่
ไอ้คันเหลืองอ่ะ
เออคันเหลืองไอ้
พาไปดูอยู่เห็น
รถคนอ้อยอ่ะ
พี่โน่อ่ะ
<laughs> นั่นแหละ อ๋อเพื่อนพี่นี่
ลูกพี่ปีเดียว
อ๋อรุ่นพี่ปีเดียว โอ้ ก็ไปกับอื่นได้อยู่
ใช่ไหม
อืม
แรงอยู่นะ
เออ
พี่ริ้วล่ะ
ฮะ
ริ้วให้หน้าไปตามมีความรักหรือเปล่าทุกวันนี้
ไม่รู้อ่ะ ไม่เห็นเลย
น่าจะมีความรักนะ
น่าจะมีความรัก
จะพูดอะไรไม่รู้
เออใช่ไหมเป็นเพราะอะไร เพราะเรื่องความรักบ่ โอ้ นี่ครับเดอะเฮิร์บก็มาขับอีกคันหนึ่งนะ คันนี้ สองคันเลย <laughs> โอ้เหมือนจะสะอาดเลยนะวันนี้ อ่าเดี๋ยวจะไปถามยายพึ่งก่อนยายพึ่ง
จ้า
โรงงานวันไหนครับ
ยังก่อน
โรงงานวันไหน
ลงงานวันไหนพอท่านลงดอกเขาออกพรรษาแล้วก่อน
เป็นหยัง เป็นหยังคือบ่ด้านลง
บอออกพรรษาแล้วก่อน
ออกพรรษาแล้วก่อนป๊าด
สิปาดอย่างวันที่หนึ่งนี่
ข้อเจ้านี่คือหลายเซนนะเว้ยฮะ
โอ้ย สี่เก้าเก้ายัง
อะ
สี่เก้าเก้า
สี่เก่าๆอยู่ใส่รับรับเจใส่สี่เก่าๆบ่คือดอกบ่แม่นดอก
สี่เก้าเก้าสี่เก้าเก้า
เบิ่งครับ
คือ
เบิ่งใส่ สองเซนมันเนี่ย
บอกว่าคือก็คือโอ้
ในในนี้ประมาณ
บ่จะประมาณดอกสี่เก้าเก้าสี่เก้าเก้าสองเศษจะตกพันหนึ่ง
บ่แมน เส้นละสองบาทนะรวมกันประมาณแปดหมื่นกว่า
โอ้ ย อย่าไปเสือ
ในข้อ
เอฟซีอย่าไปเสืออีแซมเด้อ
หู หูอีก หูอีกก็เฉียดแสนนะพี่น้อง
อย่าไปเสือมันเป็นอัน
อยู่กับขอกับหูนี่กับหูนี่
เด้อโอ้ ย
เฉียดแสนนะ
เนี่ยเนี่ยหน้าตาคนอ่ะเชื่อถือว่าอะไรอยู่เด้อเอฟซี
แต่งแต่งตัวมาดูสามีล้างรถ
ฟังเด้อ โอ้ย
เฉียดแสน
บ้าดิ
เบิ้งเก็บเท่าไหร่ครับเก็บ
สี่สิบเก้าบาท
อ๋อ
โอ้
นี่ครับโอ้ย
ยขอบคุณที่มาเยี่ยมเยียนเด้อขอบคุณที่มาเยี่ยมเยียน
ขอบคุณกับเอ็มร้อยจะขวดไปครับ
เฮ็ดไปเฮ็ด
เอ็มร้อยจะขวดเอ็มร้อยจะขวด
งานอยู่ปุ่น ไหล
เอ็มร้อยจะขวดไป
เอ็มลอยบ่จะขวดหรอก้
โอ ยเบิงเบิงหันหน้านี้เลยหันหน้านี้เลย
หาฟังเด้อ
อย่าง
พวกเขาสร้างรายได้ได้แล้วเขามาขอเจ๊พึ่ง
โอ้ยเจ๊ตัวดังแล้วเมีย
แล้ว แล้วเจ๊พึ่งพอท่านได้สร้างรายได้ได้นี่สิเป็นเจ้าไห้บ่เนี่ยเบิ่งพี่น้อง้
เย
เนี่ยเนี่ยหลักหมื่นแล้วเด้อพี่น้องหมื่นบวกเด้อค่ะบ่แม่นหมื่นหนึ่งหมื่นบวก
บอแมนบอแมนบอแมนครับบอแมนจะไปเสื้อเพิ่น
หมื่นบวกเด้อค่ะ
อย่าไปเสื้อเพิ่นครับพี่น้องเออ
จ้า เห็นบ่ที่จังซี่ละบอกว่า
ไปไปไป แล้วตาตุงไปทำอะไรตรงนั้นอ่ะ ตาตุง อยากได้บ่ ตาตุงอยากได้บ่
ว้าว
ไม่อยากได้ตาตุงไม่อยากได้แล้ว เป็นยังคือไม่อยากได้
ข้าเกียว
ไปกินข้าวเกี๊ยว ครับขึ้นไปดูน้ำอีกแล้วนะ ขึ้นไปดูน้ำอีกแล้วเต็มยังวะ โอ้ได้ครึ่งหนึ่งแล้ว นี่ครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ